สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี พลอยใสเพชรยนต์ทุกท่านนะคะ กลับมาเจอกับพลอยใสเช่นเคยที่ช่อง Youtube พลอยใสรถสวยรีวิวนะคะ ก่อนรับชมคลิปพลอยใสฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้พลอยใสหน่อยนะคะ ก็วันนี้อยู่กันที่บริษัทเพชรยนต์สำนักงานใหญ่เลยนะคะ มาอัปเดตรถเข้าใหม่ต้องบอกเลยว่าเป็นรถเข้าใหม่แล้วที่สำคัญเป็นรถปีใหม่รถรุ่นใหม่ด้วยนะคะสำหรับใครที่เป็นสาวกยาริสห้ามพลาดเลยนะคะสำหรับตัว เอ ที ใครถามหาวันนี้จัดมาให้เรียบร้อยแล้วเลยนะคะสำหรับด้านหน้านี้นะคะเป็น Toyota Yaris หนึ่งจุดสอง Sport ปี สองพันยี่สิบจุดยี่สิบเอ็ด นั่นเองนะคะ ต้องบอกเลยว่าเป็นรถปีใหม่นะคะ ที่ราคาไม่แพงเลย ราคาเพียง สี่แสนหกหมื่นห้าพัน บาทอ่าผ่อนเริ่มต้นที่ แปดพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ ต้องบอกเลยว่าราคาดีมากๆ และที่สำคัญคันนี้เลขไมล์เพียง หกหมื่น อ่าเพียง สามหมื่น เท่านั้นเอง เลขไมล์อยู่ที่ สามหมื่นหกพัน กิโลเมตรเลยนะคะ ต้องบอกเลยว่าไมล์น้อยมากๆ แล้วก็สีเทาดำสีสวยด้วย สภาพคือกริบๆเลยคันนี้ น่าจะเจ้าของเดิมผ่อนต่อไม่ไหวนะ น่าจะหลุดป้ายแดงมาเลยนะคะ คันนี้เรียกสภาพเรียกว่าน้องป้ายแดงเลยก็ว่าได้นะคะ เดี๋ยวไม่รอช้าสำหรับคันนี้นะคะ ผ่อนเริ่มต้น แปดพัน รายได้ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาทขึ้นไปซื้อเลย ซื้อได้เลย ได้รถปีใหม่ด้วย และที่สำคัญผ่อนถูก ที่สำคัญไปกว่านั้นคือราคาถูก ราคาถูก ประหยัดงบเรามาได้อีกเยอะเลย ที่สำคัญผ่อนไวหมดไว แล้วก็ขอสามารถขอดอกเบี้ยพิเศษได้ด้วยนะคะ คันนี้ยอดจัดได้เต็มเลย ผ่อนนานสูงสุด แปดสิบสี่ งวด และที่สำคัญถ้าใครเครดิตดีได้รับขับฟรี เก้าสิบ วันไปอีกด้วย อ่า นี่เลยนะคะ ก็คือโปรโมชั่นคร่าวๆนะ อันนี้พลอยใส่แจ้งไว้ก่อนเลย เดี๋ยวไปดูรายละเอียดตัวรถกันนะคะ เริ่มจากนี้เลยกระจังหน้าเลยนะคะสำหรับกระจังหน้านะคะโฉมนี้เป็นกระจังหน้าโครเมียมสีโครเมียมแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ตัว โลโก้นะคะแบรนด์หลักก็จะเป็นตัวโครเมียมเช่นเดียวกันนะคะ มาพร้อมกับหมายเลขทะเบียน หนึ่งขอไข่หอหีบ เก้าศูนย์สองห้า นะคะ เป็นป้ายกรุงเทพเรียบร้อยนะคะ ได้เป็นป้ายนี้ไปเลยนะคะ สำหรับไฟหน้านะคะ นี่เลยโคมไฟหน้านะคะ ได้มาเป็นโคมไฟ แอล อี ดี เต็มระบบแบบนี้เลย มาพร้อมกับไฟ Daytime Running Light นะคะ เรียงยาวสวยๆแบบนี้นะคะ ต้องบอกเลยว่าสวยมาก ชุดไฟเลี้ยวอยู่ในชุดโคมเดียวกันเลยนะคะ สภาพกระจังหน้าด้านล่างก็สวยงามนะคะ ไม่มีรอยขีดข่วน ไม่มีรอยแตกงานเลยนะคะ คันนี้ได้รถสภาพใหม่สภาพดีจริงๆ ไม่เคยกลับสี ไม่เคยตัดต่อหรือดัดแปลงตัวรถแน่นอนนะคะ อันนี้พี่ๆก็มั่นใจได้เลยนะคะ แล้วก็ผิวพรรณด้านข้างเนี่ยเรียบเนียนเลยนะคะ ไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำหรือจมน้ำนะคะ อันนี้พี่ๆมั่นใจได้เลย สามารถนำสำเนาเล่มนะคะ ไปตรวจสอบได้เลย มาดูในส่วนของตัวล้อกันนะคะสำหรับล้อนี้เลยนะคะ ได้มาเป็นล้อแม็กดำทูโทนแบบนี้นะคะ เป็นของเดิมแท้ตรงรุ่นหัวน็อตสี่รูนะคะ ซึ่งสภาพแม็กต้องบอกเลยว่าแทบจะไม่มีรอยขีดข่วนไม่มีรอยแตกงา มีแค่ไรฝุ่นเท่านั้นเองนะคะ ซึ่งไม่ต้องเก็บรายละเอียดอะไรมากมายเลยคันนี้เอาขับออกจากเพชรยนต์ไปได้สบายๆเลยนะคะยางนะคะได้เป็นยางปี สองพันยี่สิบ เป็นยางดันลอปปี สองพันยี่สิบ นะคะ ใช้งานได้อีกยาวๆ ดูดอกยางสะพานยางนี่ลึกๆเลยนะคะ ดอกยางแน่นๆสะพานยางลึกๆ ใช้งานได้อีกยาวๆนะคะ เป็นยางปี สองพันยี่สิบ นะคะ สัปดาห์ที่ สี่สิบเจ็ด นี้เลย ขึ้นมาด้านข้างตัวรถนะคะ มาพร้อมกับกระจกมองข้างนะคะ ปรับพับไฟฟ้าเรียบร้อยเป็นสีดำ นะคะ ตัดกับสีเทาดำตัวรถได้สวยงาม มีมาพร้อมกับตัวไฟเลี้ยวนะคะ ให้ด้วยเรียบร้อยเลยนะคะ ทั้งสองฝั่ง เพิ่มเติมนะคะ มีติดคิ้วกันสาดมาให้ด้วยนะคะ เป็นสีดำติดมาให้รอบคันเลย แล้วก็ตัวกระจกตัวรถนะคะ เป็นกระจกแท้เดิมไม่แตกไม่เปลี่ยนมาเนาะ ที่สำคัญนะคะ ติดฟิล์มมาให้เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะสำหรับเจ้าตัว เอ ที คันนี้ รูปทรงของเขาต้องบอกเลยว่าออกมาใหม่ได้สวยมากๆนะคะสำหรับไฟท้ายด้านท้ายตกแต่งสปอยเลอร์มาให้ด้วย แล้วก็ตัวไฟทับทิมด้านล่างนะคะ ไฟท้าย แอล อี ดี เต็มระบบนี่ <coughs> ขอแบบ <coughs> ขออภัยค่ะ สภาพไฟท้ายต้องบอกเลยว่าสวยมากๆ เหมือนปีกนางฟ้าเลยมองดีๆ นี่นะแล้วก็เป็นตัวโลโก้เนี่ยมาครบเลยนะคะ แล้วก็กล้องถอยนะคะ มีมาให้เรียบร้อยหนึ่งตัวตรงนี้ อ่า ชัดเจนนะคะ ไม่รอช้าเราไปดูภายในกันเลยดีกว่าว่าจะสวยแค่ไหนนะคะ แล้วที่สำคัญฟังก์ชันเขาจะให้มาเยอะไหมนะคะ ต้องไปดูกันเลยมา อ่ะนี่เลยนะคะ เปิดมาด้านในนะคะ เป็นสีดำซึ่งต้องบอกเลยว่าสวยงามมากๆนะคะ แผงประตูนะคะ มาพร้อมกับเบาะหนัง ที่พักแขนที่เป็นเบาะหนังนะคะ แล้วก็มีช่องเก็บของให้ แผงสวิตช์ควบคุมนะคะ นี่ตรงนี้เลย มีให้ครบนะคะ เข้ามาดูด้านในกันเลยดีกว่า นี่เลยพวงมาลัยนะคะ ได้มาเป็นพวงมาลัยแบบมัลติฟังก์ชันด้วยนะคะ สามารถสั่งสั่งการจากพวงมาลัยได้เลยนะคะ อันนี้แล้วก็หน้าจอเรือนไมล์ของเขาออกแบบมาได้สวยงามเรียบหรูมากๆนะคะ ต้องบอกเลยว่าไม่แพ้เลยนะคะ เข้ามาในกลิ่นใหม่กลิ่นเหมือนรถใหม่เลยอะเปิดเข้ามาเนี่ยกลิ่นเหมือนรถใหม่เลยต้องบอกคันต้องบอกตรงๆเลยว่าคันนี้ได้รถสภาพน้องป้ายแดงแน่นอนพลอยใสวารตีให้เลย นะคะ แล้วก็ด้านล่างนี้นะคะ จะมีในส่วนของตัวโหมดกันลื่นด้วยนะคะ แล้วก็ที่เปิดฝาถังน้ำมันนะคะ ที่เปิดฝากระโปรงหน้าอยู่ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นที่เก็บของ ตรงนี้นะคะ จะเป็นตัวเปิดฝาถังน้ำมัน แล้วก็เปิดฝากระโปรงท้ายนะคะ มาดูด้านในเลยนะคะสำหรับด้านในนะคะ มาพร้อมกับหน้าจอทัชสกรีนนะคะ ขนาด เจ็ด นิ้วเลย สามารถรองรับวิทยุ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม นะคะ สามารถเชื่อมต่อบลูทูธ Google Map ได้ทั้งหมดเลยนะคะ มองได้สะอาดตา แล้วก็ตัวระบบแอร์ของเขาเป็นระบบแอร์ที่เป็นออโต้เรียบร้อยแล้วนะคะ เกียร์นะคะก็เป็นเกียร์ออโต้เช่นเดียวกัน แล้วส่วนของด้านหน้าฐานเกียร์ก็จะมีที่สำหรับเก็บแก้วน้ำวางแก้วน้ำให้ด้วยนะคะ ต่อมาเลยนะคะ ตัวเบาะคันนี้นะคะได้มาเป็นเบาะหนังนะคะ สีดำแบบนี้เลย สภาพเบาะใหม่มากนะคะ ไม่ขาดไม่ช้ำ ไม่ขาดไม่ช้ำไม่ยับไม่เยินเลยนะคะ ต้องบอกเลยว่าคันนี้ ได้รถสภาพน้องป้ายแดงจริงๆ แล้วพลอยใส่ว่าต้องถูกใจพี่ๆหลายๆคนแน่นอนเลยนะคะ ใครที่เป็นสาวกยาริสอยู่นะคะ นี่เลยเบาะด้านหลังนะคะ มาพร้อมกับตัวเบาะหนังเช่นเดียวกันนะคะ สภาพภายในเนี่ยกว้างขวางกำลังดีเลย นะคะ ด้วยรูปทรงด้วยรูปลักษณ์อะไรต่างๆ เนี่ยเขาให้มาได้แบบครบจบพอดีเลย เดี๋ยวไปดูเปิดด้านหลังกันดูที่หนึ่ง มาดูพื้นที่ห้องเก็บของด้านหลังกันดีกว่านะคะ ว่าจะเก็บสัมภาระเก็บของได้เยอะแค่ไหนอ่า นี่เลยนะคะ เปิดมาต้องบอกเลยว่าไม่แคบเลยนะคะ เขาให้ความลึกมาเพิ่มด้วยนะคะ แล้วก็ความสูงนะคะ บอกเลยว่าเก็บของได้เยอะมากนะคะ มีแผ่นรองให้ครบคันเลยนะคะ ที่สำคัญเปิดมาด้านล่างเจอในส่วนของตัวที่เก็บยางอะไหล่สำรองนะคะ ถุงเครื่องมือชุดแม่แรงนะคะ แล้วก็จะเก็บวางตรงนี้ได้เลยนะคะอันนี้เขาน่าจะถอดออกไปอยู่นะคะ สภาพนี้ต้องบอกเลยว่าสภาพใหม่จริงๆ ต้องบอกเลยว่าสภาพใหม่จริงๆนะคะ พี่ๆดูได้เลยแบบนี้ สภาพดีจริงๆนะคะ ตัวฝากระโปรงท้ายนะคะ ก็เป็นฝาท้ายเดิมๆเลยนะคะ คันนี้คือเรียกว่าน้องป้ายแดงเลยก็ว่าได้นะคะ ต้องบอกเลยว่าใครได้ไปในราคานี้คุ้มแน่นอน พลอยใส่วารันตีให้เลยนะคะ คุ้มค่าและตอบโจทย์แน่นอน นะคะ อยากได้ทรงนี้นะคะ Yaris Ative ราคา สี่แสนหกหมื่นห้าพัน บาท ผ่อนเริ่มต้นที่ สี่พัน นะคะ ถ้าหากพี่ๆท่านไหนสนใจนะคะ ก็ติดต่อเข้ามาหาพลอยใสได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง ห้า หก สี่ ศูนย์ หก ห้า นะคะ เครดิตดีขับฟรี เก้าสิบ วันแถมฟรีดาวน์ไปเลยนะคะ โปรโมชั่นของเรานะคะ ตอนนี้เริ่มแล้วนะคะ กลับมาแล้วกับโปรขับฟรี เก้าสิบ วันนะคะ ถ้าใครรอโปรนี้อยู่ เจอรถที่ถูกใจแล้วก็อย่าลืมโทรมานะคะ เพราะว่าเดี๋ยวรถจะไม่อยู่ คันนี้นะคะ บอกเลยว่ามีคันเดียวนะคะ เพราะฉะนั้นรีบโทรติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะสำหรับวันนี้พลอยใสต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ